สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันจะออกพรรษาเนาะ 14 ค่ำนะคะ ทางนี้ 14 ค่ำนะคะ พรุ่งนี้ก็วันพระนะคะ วันนี้มีอะไรบ้างนะคะ เราจะทำอะไรบ้างเนาะ ตอนนี้ก็คลิปนี้ก็จะพาไปดูน้องคำพองนะคะทำข้าวแอปนะคะ <laughs> ข้าวอ้อยนั่นเองนะคะ กับแม่เขาจะทำทุกปีเนาะ เข้าพรรษาออกพรรษาสงกรานต์นะคะ แต่วันนี้ก็ทำอีกแล้วนะคะ จะพาทุกคนไปชมค่ะ ไปดูการวิธีการทำเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เราจะทำอะไรบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ ตามไปดูเลย นี่นะคะ เข้าไปดูนะคะ ตอนนี้เขาก็โม่ข้าวอยู่นะคะ ทุกคน เขาโม่ข้าวกันอยู่นะคะ ใช้แบบมือโม่เองนะคะ โม่แบบโบราณนะคะ เปิดเงินด้วย
ใช่ไหม
ถ่ายคำไง
จุดเดิม
หนาวสักขาวเลยนะ
จุดเริ่ม ที่เริ่ม หน้าขาวหน้าขาว
เอาเบิกนะ
หนาสมาไซทะ
พี่ด่ะ
ใส่เตี้ย
เลเปิดนะ
ขาวขาวจุดเริ่มจุดที่เริ่ม
สิวก็ไม่มี
น่าเอาอันนั้นมาปั้นตู้กันเนาะตู้ที่ทอเอาที่หล่นนี่มันสั่งเตอหนกแล้วอ่ะ
อันนี้ ล้างกันค่ะ
ดัง
นี่ <laughs> วันนี้ก็เราก็จะมาทำข้าวอ้อยนะคะ คือว่าข้าวแอปนั่นเอง <laughs> จุดเริ่มที่เริ่ม
เขาแอบ
แต่ก็ทำอีกแล้ว
เชิญเดินขึ้น ขาวเหมือนเดิม
เอาเริ่มเอง
ขาวกว่าเดิม
ทำ ใช้อันนี้โม่นะคะ ใช้นี้โม่ข้าวเองนะคะ แล้วเขาจะเช่ข้าวแล้วก็เอามาโม่แบบนี้เนาะทุกคน
ยาระเนาะ
แล้วเราก็จะเอามา
ไม่ใช่
เต็งไว้นะคะ ทำ ก็ทำเยอะอยู่นะคะ
โมกา
ปลา
เพราะว่าชอบกินเนาะ
โมกา
ทำเยอะอยู่ ไม่ได้ไป
โมกา โมกา
จะเอาไปโม่ก็ <laughs> ไม่ไป โม่เครื่องใหญ่ก็ไม่ไป เลยใช้มือโม่เอง
เปียบเร็วมา
โม่เยอะ
แต่มันเปียบเร็วนะ แต่มันอยู่ไปอ่ะก็พาหมอตะลองเพลงกันอีนี่
กระเลืองกระเลืองกระเลือง
เงงนี่
มันไปว่าจังนี้
เออ ได้เพลงอ่ะมันก็ สันไป
<laughs> ของตะแคบฉันสั่น
สองมันเขียว มันมีกันสั่นอะ
เปิดโทรศัพท์เกอ
ไม่ใช่
<laughs>
โทรศัพท์มันก็มันสั่น
โทรศัพท์มึงกับสั่นเนี่ยอันนี้กันสั่นแล้ว
<laughs> มันพอใจไหมกันสั่นก็อะไร
เอาใส่ให้ดูวันนี้นะคะ คือว่าแต่เก่งยัง
ก่อน
ต้องไปเอาวีมาวีเอ้ย
ไม่ได้ก็ไร ไปเย็นอ่ะ
ให้ไม่เอานะ
มาซึ่งมือห้องหมอนั่นแค่นก็ เด็ดก็ท้องก็หอนๆให้โมลาเนี่ยนะ
ที่ยังใครคลิปปิ้งมีสาระ <laughs> ต้องว่าจอมมาตั้งหอมันหอมาชื่อว่ะ
อ๋ออันนะ
เออ <laughs> เพราะอันจะได้มีสาระ
นี่หมอเข่าอันนี้หมอเข่าแบบเชียงตุง
หมอเขาว่าอีดีๆอ่ะ
หมอเข้า หมอเข้าแบบเชียงตุงนะคะ
เออ
คือว่าจะใช้ ใจหินหมออยู่อะ <laughs> ใช้หินหมออยู่อะ
เอาว่ากันในเรา เป็นเขาใช้ผู้ดอกแต่เป็นขึ้นทางที่อยู่
นี่
เบลนี่ยกที่เรา
จะใส่ถุงแบบนี้แล้วเอาพับไว้นะคะเอาหินพับไว้ <laughs> ไม่ใช่เอาพับไว้ <laughs> เอาหินพับไว้ค่ะ
เต็งล่ะ
เอาใส่ถุง
เต็งมันว่าเฮ้ย
เอาใส่ถุงแล้วเอาหินเต็ง
พับนั่นนะ
ครับยา
ไว้ฮะ
กินเนี่ย
เปิ่นอยู่หันเนี่ยกัน
คนกินตั้งแต่เป็นปีกอะ
กินได้เนี่ยกะ
ก็มัน กินได้เนี่ยมันไปกินแข็งตัวน่ะ
มันเปรี้ยมือเปียทั้งเปิด แต่เขาก็จะเอาไปกินแข็งเขา
เออ
กินแล้วเนาะ
ที่ออกไก่กระเทียมได้เอาแต่พี่นอกเป็นปีกไว้นะให้แล้วในตัวมดนะ
เขาเห็นหนาแน่ เขาเห็นหนาสำกินเข่าสำมา
นี่ตอนนี้ หมอเสร็จแล้วก็จะเอาหินมาเต็งแบบนี้นะคะ ที่เราหมอนะมันเป็นหินนะคะทุกคน <laughs> เอาหินมาพับ ไว้แบบนี้นะคะทุกคนเอาหินมาพับไว้แบบนี้หมอเสร็จแล้วก็ เพื่อที่จะให้น้ำมันลงไปเนาะ เพื่อที่จะให้น้ำมันลงมันเป็นแป้งขึ้นมานะคะแล้วก็เอาไปใส่ เดี๋ยวไปดูแม่ทำนะคะว่าใส่อะไรไปบ้างนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ เอาหมากหินมาเต็งหรือมันไว้ค่ะแล้วก็ สังก็ คือน้ำมันยัดนะ <laughs> ประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวไปดูการทำเลยนะนี่ตอนนี้เราก็มาปอกมะพร้าวแล้วก็มาหั่นมะพร้าวกันนะคะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะทุกคน หั่นเป็นชิ้นแบบนี้แล้วก็เข้าเมื่อกี้ที่เราเอา โมไว้เอาหินพับไว้นะคะมันก็ น้ำมันก็ไม่มีแล้วนะคะมันก็เป็นแป้งแบบนี้แล้ว แล้วก็มาเอานี่คือสีลำๆคือน้ำอ้อยนะคะทุกคนอ้อยที่มันแห้งไว้นะคะแล้วก็ จะใส่อ้อยแล้วก็มะพร้าวนะคะนี่ เมย์เป็นคนทำแม่ใส่
ทำใส่ เปรี้ยว
<laughs> เราก็จะโม่ให้เข้ากันนะคะ นวดโม่ให้เข้ากัน แล้วก็จะหั่นมะพร้าวแบบนี้ใส่ โม่เสร็จแล้ว ชิมแล้วมันอร่อย แล้วก็จะห่อตองนะคะ ห่อตองแล้วนำไปนึ่งค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ นวดใกล้จะเข้ากันแล้วนะคะ <laughs> เข้ากันแล้ว เข้ากันแล้ว
ก็น้ำมันกันนะน้ำมันจะแรกใส่กันนั่นเอง
เอาน้ำมันงาใส่นิดนึงจะได้ไม่ติดตอง
น้ำมันงานี่ ซึ่งก็เอามาจะแรกใส่กระจงเปล่า
นะ
เออ
ดูตอนห่อกันนะคะ นี่ตอนนี้ก็เอาใบตองมานะคะ เพื่อที่จะห่อข้าวแอปนะคะ ข้าวแอปข้าวหมุนอ้อยนั่นเองนะคะ นี่ก็น้องฟองก็เช็ดตองแล้วก็ สึกใบตองห่อได้เลยค่ะ ไม่รู้ไงค่ะ นี่นะคะ เราก็จะ สึกใบตองนะคะ เข้าพรรษาออกพรรษาสงกรานต์นะคะ ก็จะทำ ข้าวแอปกันทุกบ้านนะคะ บางบ้านก็ ถ้าไม่มีตองไม่มีอ้อยอะไรแบบนั้นนี้เขาก็จะไม่ทำนะคะทุกคน นี่สึกเป็นใบแบบนี้นะคะ ก็เพื่อจะ ตอง เดี๋ยวไปดูตอนห่อมันเลยนะคะ นี่ วันนี้เราก็ห่อแล้วนะคะ เริ่มห่อแล้วไม่ห่อได้ตรงนี้นะ
ข้าวมุนห่อตองกล้วยนี่อ่ะ ใจเข้าวัน
ขอมุนห่อตองกล้วย
ขึ้นน้ำเขาแอบ
เข้าไปขึ้นทางเสือ โอ้ยข้างนอนเนี่ยมันถึงหลบมันออกมาอยู่หันละ
เสียงนู้นตัวเกียวยาเอามาซองเล่น โอ้ยกิน เสียงนู้น โอ้นี่ก็แตกนี่ มันเกเรนโปนกันเนี่ย
ออกมาแถมไอ้สัก เดี่ยวนี่เนาะ
โตไหมถึงกันโตล่ะ ถ้าพบป้าข้ามไกลหน่อยไกลสังไกล ถ้าพบป้าพอเดียว สู้กันกินดาวอย่างนี้เนาะโอ้ยสองนี้สู้กันเรายาไม่กิน ขายเขาเนี่ย เดี๋ยวผมพาไว้เหรอ
ไก่เขาพักตอนติดมา
เออผมชอบเอาไปคนนู้นเนาะ
ใครไม่ใส่น้องยังไงหนังเต้าจะแบบที่ไหน
เอออีแม่แบบเป็นน้องใจแบบเป็นไฟมัน
สักหน่อยกันนั้นน้องเต้ามาเป็นก็มัน
เด็กเนื้อหนังเต้าไปซักที่นี่อะไรกันนี่น่ะแต่หนังเต้าจะ
เออ หน่อยกันนี่สายตาเขาอย่างนี้
อืมจะ
มันเป็นน้องน่ะไปสั่งร้านมันไหนอ่ะสักหน่อยเอาไก่ไปคนนู้นอ่ะตอนนั้นน้องเอาหนาอะไรนั่นก็จอมไปคนนู้นอีกไป ใส่อุ่มไว้นะยุคนั้นไกลๆก่อน เออ อ่าโอ้ โอ้ยซึ่งไม่ใช่ปัดไปแล้วเนี่ยเห็นมั้ยกูพึ่งนั่นกัน ต้มหมูต้มเก่าเนี่ยโอ้
มาข้างไหน
โหสี่ไปแล้วสองมาแล้วนั่นก็ ดอกผ่าดอก โอ้โหนี่สองตัวนู้นสามตัวนู้นหกเนี่ยเฮ้ยผมได้กันยังเดี๋ยวนี้ เอาเอามาซื้อเนี่ย ไปข้าวข้าว เออมาเดี๋ยว
ใจเนี่ย เออนั่นลอง
เออนั่งเออนั่งเออนั่งอันนี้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 โก้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาซื้อโก้สู้จูก่อนเจ้า
มาถึง
อืมอืมอืมน้ำมันให้ซื้ออย่างไข่ไปคนนึงดีกว่าเสื้อ
โอ้ครับ มันหาข้าง มันแต่ก็รู้นะ
อูมาถึงโน้ตต่อมันหายแล้วมันนะ
โต๊ะไหมถึงกันเตรียมโต๊ะมันกัน อืม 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 อะไรมันเก่าเนี่ย
ไอ้นั่นลงตอนนั่นเนี่ย
อืม เฮ้ยจ้ะจับตั้งหลังเมย์จ้ะโอ้โอ้แกมาเอาสั่งเหนียวก๊อกเหนียวเนี่ย เฮ้ย ใจหายเลยเอาเอาเอาไป
มันมาถึงแล้ว
พยายามไป ไม่ใช่ที่มาไหนมา
ตั้งมีชื่ออยู่ อย่างกับของคนนี้น้อง
มีอย่างเนี้ย
เออยังเรื่องของกูที่ไหนเนาะ
เออ เออ
อ๋อยัง
ยังหมด หมดมันยากเลยแค่ทั้งคู่ว่าไง
ตอนนี้ก็นึ่งสุกแล้วนะคะทุกคน แม่กำลังเก็บออกไว้อยู่ แม่เก็บออกไว้อยู่ค่ะ เดี๋ยวไปดูสีหน้านะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในมันว่าจะเป็นแบบไหนนะคะทุกคน ไปดูกันเลยค่ะข้าวแอปที่เราทำเมื่อวานนะคะทุกคนนี่ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เมื่อวาน <laughs> พอดีว่ามันมืดเนาะก็เลยไม่ได้ถ่าย จะแกะดูสีหน้ามัน <laughs> ออกมาเป็นแบบไหน ข้าวแอปข้าวอ้อยนะคะ ภาพ กินไม่รู้เลย บ้าวนี่ จะเป็นแบบนี้นะคะมีทั้งมะพร้าวอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> วันนี้อร่อยอร่อย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะพักลาไปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ